สามสิบ นาที เราจะมีการบรรยายหัวข้อแบรนด์และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ และช่วงบ่ายบรรจุภัณฑ์นะคะ การเปิดการสัมมนาอย่างเป็นทางการค่ะ
เพชรบุรี ผู้เป็นประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงสสวได้จัดที่ปรึกษาเพื่อการสัมมนาที่มีความสำคัญสำหรับผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเพชรบุรี และเครือข่ายธุรกิจมอบบิสครับกลุ่มได้สร้างแบรนด์และการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ขึ้นในวันวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วิทยาสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการมีดังนี้ประกอบการรายย่อยและ เอส เอ็ม อี ให้สอดคล้องกับความต้องการ และข้อสุดท้ายเพื่อทางนี้ได้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจจากประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.
ครับเตรียม พันสองร้อยกว่าคนนะครับ
แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น นะครับทำไงให้คนก็ซื้อแล้วแย่งกันซื้อเข้าคิว branding ในแต่ละแต่ละอันเนี่ยมันมีความต้นนะครับก็ก็ฝากคิดต่อไปด้วยนะครับว่ามันมันมี